สวัสดีค่ะ วันนี้มาหามาดามบ้านนาแล้วค่ะทุกคนต่อมาหามาดามบ้านนาแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ต้อกำลังจะเดินเข้าไปข้างในป่านะคะ ข้างในป่าหามาดามบ้านนาก่อนค่ะ นี่จักรยานนางอยู่นี่นะคะ นางจอดไว้ตรงนี้ค่ะ ต้อจะพาทุกคนเดินไปนะคะ เดินไปหามาดามค่ะ ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆค่ะ มาเก็บป้าขี่ข่อยคักๆตัวเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะคะทุกคน ป่าตั้งแต่สมัยต้อมา เก็บเห็ด มาสวีเดนใหม่ๆค่ะต้อสิมาปีนเขานี่ประจำจ้ะ ต้อมาปีนเขานี่ประจำ นางบอกว่าเดินไปทางนี้มันต้องมีเลี้ยวขวาสิถ้าไปข้างหน้ามันก็ เป็นทางตรงนี้ ถ้าไปตรงนี้ ไปค่ะ ไปน้ำกันกับต่อจ้ะไปหามาดามบ้านนาค่ะ นี่ เราไม่สนมาดามมาดามไม่เก็บเลยค่ะพี่น้องเนี่ย อันดอกจังซี่มาดามก็เก็บดีค่ะ ต่อเอาเรียบ แหม ขายาวๆ เอาไปตัดขาที่บ้านเนาะจ้ะ ฝนตกลิ้นปล่อยๆ ฝนตกลิ้นปล่อยๆมาถึงป้ากะ นี่ค่ะ เดินไปหาได้ยินเสียงนางแล้วเห็ดอยู่ข้างทางก็เต็มอยู่ก็บ่เก็บเอา มันหนาอยู่เด้สำหรับต้อจ้ะแต่ว่าสำหรับมาดามเพิ่นว่ามันบ่หนาแหม คนอีหยังวะ ตีตายเลยแบบเนี้ย บ่เอาเห็ดแหมพี่น้อง ไม่เสียเที่ยวหยังมันก็ เมียล่าแต่มันนั่นเศร้าห้าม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 หูดังปึงแมงแอหลีบินเข้าหูดังว่าสั่น <laughs> ฮะ วะ นักกันเลยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่ะ มาแล้วค่ะ มาหามาดามบ้านนาแล้ว
ทุกคนคือมาแดงเจเวอร์เจเวอร์คือพี่น้องกัน
เอา เบิ่งเนี่ย
โอ้
หนูน้อยบอกแดงค่ะสวัสดีค่ะ
ย คือมาเป็นทีมใช่ล่ะ
มาแล้ว ทีมแดงหมูน้อยบอกแดงไป
สุดยอด ลุยวันเตรียมเห็ดดำจุดใหญ่เอาไว้รอพี่ต้อค่ะ
เราลุยกัน โอเค ไป เราลุยกัน
เราเอาไว้ตรงนี้เลยนะ
ไหนดูเห็ดหน่อย ดูเห็ดมาดามก่อน ปาด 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 ปาด
มีบ่
งามแท้
เอองามมาก
อุ้ย เห็ดเหลืองนะเมื่อวานพี่ได้เป็นถังเลยนะ เยอะมาก
อุ้ยสะอ่อน
แล้วเธอแล้วโอ้โหเก็บเอาทีละดอก ไม่หยุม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 เลย ไปกันค่ะ ไปหยุมกันลุยกันเราสองคน <laughs> วันนี้ <laughs> ไม่เจอกันนานเสียงหัวเราะกิ๊กกิ๊ก
ได้บอกแล้วว่าคิดถึงกัน
ไม่คิดถึงหรอกคิดถึงเห็ด
อีหยังเนี่ย อย่าพูดความจริงสิเราต้องทำความการแสดงว่าเราเนี่ยฮักกัน
<laughs> ไม่เราถ่ายทำจากสถานที่จริงเอาสิเห็ดนะ
เอาดิ
ไปพี่ไปเก็บเห็ดดำ
ตัดอยู่
ไปค่ะ
นั่นเธอไปเริ่มจากตรงนั้น
พี่น่ะเก็บเอาเทละดอกจังเสียโอ้ย
มันไม่เก็บเลยจริงๆมัน
ทำไมล่ะ
เมื่อย
บ้าเหรอ รักทั้งคู่ก็โหวตทั้งคู่
เราเป็นประเภทจะคุณจะขอแดงไว้ก่อนแดงมาเจอกันมาชนกันอีก
<laughs> เอา กับคนมักแดงเนาะ
นั่งอยู่เฮียนบอกแม่
เอากับ บ่มีกระสางแล้ว ข่อยเก็บ
พี่ต้อหิวไหมพี่ต้อเพิ่งเลิกงาน
โอ้เพิ่งกินโอ้กินข้าวทั้งวัน
กินข้าวกันมี
ไอ้
พี่ที่ดูในไลฟ์สดบอกว่ามีคนเข้ามาแล้วหนึ่ง
<laughs>
ดูคลิปน้องด้วยน้องต้องอ้างว่าอ๋อ
กินทั้งวันอ่ะในรถน่ะของกินเพียบ
พี่ต้อขึ้นมาทางนี้คือเป็นดงเลย
เก็บไปเลยพี่เอาอย่างนี้ พี่จะไปตัดที่บ้าน พี่จะหยุมให้มันเต็มถุงเลย เธอรู้ไหมเก็บ2 วันได้เงินตั้ง1,600อ่ะ แค่ชั่วโมงหน่อยๆเองนะฮะ ได้ ก็ตอนนี้ออกอากาศอยู่ <laughs> คุยกันสนุกสนุกนะคะทุกคนต้อคุยกับมาดามบ้านนา เราคุยกันเรามาเจอกันค่ะ เห็ดดำมันมีอยู่แถวบ้านเลิกงานมาเราก็แวะป่าเลย เห็นไหมมันมืดค่ะมาถึงไม่กี่นาทีก็มืดแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลยทั้งวัน ต่อก็เลยแบบว่า นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะคุณจ้ะ มันเยอะมากค่ะแต่ว่า ต้อยืมถังโรงงานมาก่อน มันมืดต้องใช้ไฟช่วย ต้อต้องขออนุญาตทุกคนนะคะเพราะว่า ต้องหยุมเอาบ่ได้ตัดขานะจ๊ะเพราะว่า ต้อไปตั้งตัดขาอยู่บ้านเอาค่ะ วันนี้มา ก็อย่างนี้แหละมาดามพี่ไปเก็บนะมันได้หลายนะ แล้วเห็ดมันหนักด้วยนะจะบอกให้ ใช่ใช่เพราะว่าเห็ดมันเป็นราคา ดีถ้าพี่ไปขายตั้งแต่วันนั้นนะเห็ดเหลืองมันโลละ75แต่ทีนี้พี่ไม่ได้ไปขายไปเลยก็เลยเหลือ50อ๋อ ไม่ได้ไปขายไง ไม่ได้ไปขายแล้วก็ เมื่อวันก่อนนะก็เก็บเมื่อวันก่อนใช่ไหมล่ะ เมื่อวันก่อนมัน75อยู่ แต่พอเราก็ออกจากป่า6 โมงหน่อยๆเราก็ไปขายไม่ทันแล้ว ใช่ ได้เห็ดเหลือง2 ถัง เก็บชั่วโมงกว่าเอง นี่ค่ะ เราก็จะตะโกนคุยกันไปก็คนหนึ่งอยู่ตรงนู้น แต่นายบอก มาตั้งหลายชั่วโมงได้นิดเดียวมาดามบ้านนา เห็ดเยอะแยะค่ะทุกคน
วิ่งไปไกลมากอ่ะ
เออ
ที่จุดเห็ดที่วันจะพาพี่ต้อไปเนี่ย
เออ
วันพรุ่งนี้แล้วจะหมั่นไส้วัน
โอ้ย น่าเบื่อ
คือวันน่ะกะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีเวลาเราก็ไปเก็บไอ้จุดสวย
พูดนะมาดามบ้านนาเก็บหืมนวลเลยค่ะ
เก็บทีละดอก เก็บทีละดอก
หยุมเลยหูทำไมไม่หยุมล่ะ เออเธอตัดไป เฮ้ยฉันได้คลิปเธอฉันก็ปังแล้ว ฉันไม่ต้องเก็บหรอก
เอาหน้าฉันไปเจลให้เจลให้
<laughs> ไม่ ฉันไม่ต้องเก็บหรอก ฉันถ่ายเอาเธอ ฉันก็ปังแล้วเนาะค่ะ
คนอีหยั งนี่
FC เนาะค่ะ FC
เก็บเอาเห็ดนะ ไปทำหมกให้กินนะ
เฮ้ย ว่าเรียงหมกอ่ะเย้หมกไว้สองห่อเอาใส่ช่องฟิตไว้ว่าเสียมาให้อยู่ อร่อยเด้แซ่บ
ไม่มีเวลาได้ทำอีหยังเลยนะ
เดี๋ยวสิแวะเอามาให้
ก่อนที่
ก็ต่อจากที่เราเก็บกันที่วันมาเจอกับพี่ไง ก็ใช่จุดนั้นของวัน จุดวันนั้นของวัน แต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นของวันไง แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ พี่เดิน มันรถมันเข้าไปได้ไหม ที่ไม่ใช่อะไรหรอกเราไปหาสื่อเพราะว่า เอามิตรเบ้าเนาะว่าเห็นตี นี่เอา พี่ก็ไปพี่ก็ยืมถังโรงงานมานะเนี่ย ดีแล้วเนี่ยจะได้พี่จะได้แบบ ไป พรุ่งนี้เธอต้องคิดถึงป่าแน่ๆเลย <laughs> ก็ไปทำงานสักไกลอยากหยุด แล้วเวลาไปทำแทนเขาก็ทำแทนจัง ตอนนี้เรากำลังคุยกันแบบเจียวจ้าวเลยนะคะทุกคน ดีใจค่ะ ไม่ได้เจอกับมาดามบ้านนาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ไปเก็บเห็ดเหลืองนู่น เลิกงานมาต้อก็ปีเลย ส่งลูกชายไม่ส่งไม่ได้ส่งถึงบ้านด้วย <laughs> ส่งครึ่งทาง <laughs> บอกให้ลูกเดินเดินไปเองเด้อว่าเด้ ลูกเดินไปบ้านเองเด้อว่า แม่สิไปเก็บเห็ดกับนาวันว่า วันนี้สามีก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยค่ะ สามีไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ ทูมัสก็ไม่อยู่ ทูมัสไปทำงานทูสบี้วันเนี้ย เอามันมีอยู่ มันดอกใหญ่ๆมันหยุม ไม่ใช่พูดเรื่องเจ้าจะมาเลือกได้ไง เราต้องทำงานเรายังเดินทางตั้งไกล กว่าจะได้ไง เรามานี่เราก็ต้องเอาเลย มันก็เป็นงานชนิดหนึ่งแหมให้สอน
เป็นงานชนิดหนึ่ง
เออ งานชนิดหนึ่งที่เราจะต้องเอาเป็นเงิน
นี่ค่ะ ดูต้อเก็บอย่างนะ ว่าอย่างนะ จับเก็บยาวเอายาวเอา
ยาวเอายาวเอา
ยาวเอา
ยาวยาวยาว
เก็บคนละอย่างกับมาดาม ทุกคนมันไม่มีใครผิดใครถูกเด้อ อันนี้วันพูดตั้งหลายทีแล้วเด้อมีแต่ป้าป้าแม่แม่ดูคลิปอยู่
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ทุกท่านเข้าใจ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยไง ช่วงเวลาเราตัดขาก็คือช่วงหน้าร้อน
โอ้ยดอกใหญ่
เก็บสิมาดาม
ยาวอุ้ยนี่ไงมันยาวขึ้นมาถึงนี่แหละวันนี้แต่ไม่รู้ว่ามัน
ยาวหยุมเอา เจ้าเสียมัน วันมาเก็บเลยใกล้ๆบ้านน่ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองแถวบ้านพี่ก็มี เออ มันเก็บไม่หมดหรอก แต่ที่ชอบคือพี่เก็บถ้าช่วงเห็ดทัดออกแล้วเนี่ย พี่จะเก็บแต่เห็ดทัด พี่ไม่ชอบเก็บเห็ดเหลือง ถ้าเห็ดไอ้นี่ออกแล้วอะ
เอาเหรอ
พี่ไม่ชอบ เพราะขี้เกียจแบกหลายอย่างไง
มันเจอแบบทีละดอกมันก็บ่นโอ๊ยแบบนี้วันไม่เก็บเด้อแบบนี้วันไม่เก็บเด้อ
นี่แหละพี่อยากตีบอกหืมบอก
พี่ต้อบอกว่าอยากฟาดนะคะ
อยากตี
เจอพี่ต้อในไลฟ์สดพี่ต้อบอกพี่ก็เก็บทีละดอกนี่แหละไปขายทีละ20-30 โล
เออ เนี่ยก็พี่ก็เก็บอย่างนี้แหละเห็นไหมเก็บแล้วพี่ก็เอาไปนั่ง นั่งคุยเมาส์มอยเวลาตัดขา ก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนเราแต่ว่าบ่ซอยจังได้ได้เมียดีปานนี้เนาะเออ
ไม่ให้ยกขันห้าไหว้เมีย
ไอ
ดูแบบคู่ผัวเมียน่ารักช่วยกันทำมาหากินก็บ้าน ต่อหล่าพาเพลินนะแกของคุณ เหมือน14อีกครั้งที่น้องบอก
<laughs> 14อีกครั้ง
แบบนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งน่ารักมาก
มันก็เรามันทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้วเลิกลากันหลายรอบแล้วพี่ก็บอก FC อยู่ว่ากว่าจะมีวันนี้ก็เลิกกันสองรอบสามรอบ
กันเนาะได้เรียนรู้กัน
ได้เรียนรู้ กว่าเราจะมีวันนี้ได้ กว่าจะมีวันที่เขาวิ่งวิ่งเข้าป่ากับเราได้เราก็ต้องเลิกกันมา สองสามรอบไม่ใช่
อยากให้เล่าจริงๆอยากให้เล่านั่งเล่าแบบเป็นเรื่องราวชีวิตพี่ต้อเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะไม่ใช่น่ารักสมบุกสมบัน
ฮะ สมบุกสมบัน
เออ
กว่าจะมีวันนี้ได้ก็ทรหดก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ความสุขแบบเออน่ารักอะทุกวันนี้เป็นชีวิตที่น่ารักมาก
อืม แต่มันก็
แบบเห็นแล้วชื่นใจ
แต่ก็มีมั่งก็มีมันก็ไม่มันก็บ่อีหยังก็เอาความจริงมาพูดไม่ได้หาเรื่องเราเอาแต่ใจเราเป็นคนเอาแต่ใจ
กับหนีภาษาบ้านวันเด้อกล้าว่ายี่ว่าเจ้าของไม่ได้หาเรื่องที่แค่เอาแต่ใจคือกัน
เป็นเป็นคนเอาแต่ใจผัวต้องตามใจคันบ่ตามใจข่อยเครียด
อยากฟาดเวลาวันอยู่ด้วยวันก็อยากฟาดพี่ต้อนะ
ก็บอก FC อยู่เด้ว่า ก็บอกอยู่ดีว่าต้อเป็นคนเอาแต่ใจ แต่เอาแต่ใจกับสามีได้บ่ได้เอาแต่ใจกับผู้อื่นเด้
ทุกวันนี้ก็คือโอเคอะสามีเขาตามดักไง
ไม่ตามไม่ได้เพราะไม่ตามแล้วเราโมโห <laughs> ถ้าเราโมโหเราทะเลาะกันแล้วมันเขาก็ไม่มีความสุขเขาก็เลยไม่เขาไม่อยากทะเลาะ
เขาเลยไม่อยากสร้างสงคราม
อืม กว่าจะมีวันนี้ก็บุกน้ำลุยไฟ
อืม
ใช่ไหม ซ้ำมันไอนิวัฒน์ถาม ข่อยเห็นช่องเจ้าแรกๆข่อยว่าเป็นนั่นช่องหมอลำเพิ่นหมอลำพะนะจะเป็นเจ้าเป็นอีหยังวะ โอ้ก็เป็นหางเคียงหมอลำแล้วสดอกว่า พอแม่ข่อยก็เป็นนางเอกหมอลำเก่าว่ะพ่อข่อยก็เป็นตัวตลกหยอกกันไปหยอกกันมาก็เลยนั่น ก็เลยได้นางเอก นางเอกก็มักตัวตลกส่วนตัวลูกออกมาเลยเป็นหางเคียง
น่ารักอะเออเอ็นดู
<laughs> ไม่ใช่ ลูกเสียงกันไปฝึกเลาะไปฝึกลำอยู่เด้
นั่นพี่โต้เคยไปฝึกเป็นหมอลำด้วยค่ะทุกคนให้แกลำให้ดู
เออเคย ไม่เคยฝึกแต่มันโอแล้วเนาะมันออกไม่ได้นะ
สิ
มันต้องเสียงแบบ อะไรนะ
สั่นในคอใช่ไหม
เขาบอกว่า
เขาเรียกว่าอะไร
โอ เขาเราต้องขึ้นโอให้ได้ไง
อืม
ที่นี่สมัยตะกี้เขาต้องขึ้นโอให้ได้แต่มันขึ้นบ่ได้อะนะ
โอ้ยฟินฟินน้องก็ฟินหลายได้เห็น
บัดที่นี่สงสัยแบบว่าสงสัยได้ทางพอ <laughs> บ่ได้นางเอก
ได้ทางตลก
ได้ทางตลก <laughs> เบาเบาให้ฟังนะพี่น้องเนาะมวนมวนเป็นน้ำกันเนาะจ้า
ได้ได้ นั่นแหละ
อืม
เราม่วนจอยกรุ๊ปกัน
พี่ถึงแบบว่าบ่ค่อยซีเรียสกับชีวิตปานใด ชีวิตพี่ไม่ค่อยเครียด
ม่วนเด้บางวันวันทำงานแล้ววันก็ฟังพี่ต้อเล่าเรื่องนี้เรื่องนี้ว่าโอ๊ยแกนี่ก็ไร้สาระเนาะเก็บเก็บก็เล่า
เออ ไร้สาระอีหลีเด้
เล่าไปเรื่อยแต่ฟังม่วนดี
เพราะว่า มันแบบว่า เราเป็นคนไร้สาระนะ <laughs>
พูดให้พี่ๆน้องๆฟังเหมือน
เป็นเหมือนเดิมอีกหูครั้งนี้ร้ายเลยร้ายกว่าเก่า
แก้ได้แต่ทำอะไรแก้ได้
ตอนแรกก็นึกว่าไอ้ซีมตรงนั้นมันไอ้เต็มแย่ลูกชายก็ซื้อให้ยังแพงเลย ซื้อตั้งพันกว่าโคนน่ะ ทีนี้ อ้าวได้22เต็มที่ได้22นาที ไปไปมามาทำไม่ได้ โอ้ยกุ้มใจ โอ้ยต่อเบ้ามากไปด้วยพี่น้องจ๋าขอโทษทีนะคะ พูดมากไป เพราะว่าเรามาเจอกันเราต้องพูดมากสักหน่อยอุ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย นู่นค่ะ มาดาม เก็บอยู่นู่นหนูน้อยหมวกแดง <laughs> มีเพื่อนเข้าป่าแล้วมาดามฉัน นั่นแหละ เมื่อกี้ คลิปตอนแรกๆเสียงดังโวยวายมากเลยนะพี่น่ะ ไม่เป็นไร นานๆเจอกันที
โอ้ม่วนม่วนครุบ
เนี่ย ก็พี่บอกแล้ว เวลาไอ้เนี่ยถ้าเห็ดทัดนี่มันสนุกนะ
อืม
มันหนักมากเลยนะเนี่ยมาดาม อุ้ยเห็ดเพิงขาลาย
อีหยัง
<laughs> เห็ดเพิงขาลายเอาบ่
ดอกงามด้วยเออเออ
เอาบ่
วัน เห็น
โอ้
แม่เลน่าแกบอกว่าถ้าใครเห็ดเปียกก็ให้พักไว้ก่อนนะให้มันแห้งอะไรแบบเนี้ย
อืม ไม่อย่างนี้มันได้อยู่มันไม่เปียก
เฮ้ยแบบนี้มันผ่านจริงๆวันก็เล่าลงไปในคลิปแล้วว่าเวลาเราไปขายก็ไม่มีใครไปว่าอะไรนะ
เออ
แต่ไม่รู้สิ
ไม่ได้ เพราะว่า
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
เราต้อง ดูซิมาดามบ้านนะแม่พี่น้อง ว่าขวนแม่บัดเนี้ยต้นนานนี่ล่ะ
เราส่ง
เออ
มันอยู่ด้วยทุกคน
ไม่ใช่ เข้าป่าแล้วทำให้เสียเวลามาตั้งทั้งวันได้เห็ดแค่นี้ถ้าเป็นต้อนะ ได้10ถังแล้ว
โลกแห่งความเป็นจริงอะมันอย่างมืดก็ดีแต่ว่ามัน
เออ
สว่าง
ของพี่ได้เปิดไฟฉายแล้วเนี่ย
อ๋อ พี่ต้อเปิดไฟฉายสุดๆนะคะทุกคนแต่ของวันคือ
เออ
มันมืดแต่มัน
จริงๆมันมืดแล้วนะ ถึงแน่ก็
อ๋อเวลากดยาวๆมันก็ไม่ยาวให้เหรอพี่ต้อ
มันเป็นอะไรมันอะไรก็ไม่รู้มันอยากได้ใหม่มั้ง ยิ่งยังไม่มีตังค์อยู่เนี่ย
โอ้ยวัน เมื่อวานวันสามีไปเอาโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมวันว่าจะ ทักหาพี่ต้ออยู่ว่าจะเอาไหม เครื่องของแกน่ะ
ฮะ
ทีนี้แกก็ไปเอ้ยแกใช้วิธีการโทรน่ะเอาเครื่องเก่าไปให้แล้วเอาเครื่องใหม่มา
เหรอ
เขาบอกให้รอชั่วโมงนึงว่าเขาจะประเมินว่ามันได้กี่บาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้ววันก็เลยวันจะพูดอยู่แล้วว่าขี้เกียจรออะเอากลับเลยว่าไปถามพี่ต้อสักพักหนึ่งอีร้านเหมือนกับมันกลัวว่ามันจะไม่ได้อะ
เออ
มันก็โทรมาบอกว่าโอเค8,500วันเลยโอเคโอเค
เออ
โอเค
อุ๊ยน่าเอาจังอ่ะ
เธอใช่เธอมันอย่างดีเลยวันกะว่าถ้าเขาโทรมาว่าเครื่องเป็นอะไรหรือให้ต่ำกว่า8,000มันจะเอามาให้พี่ต้อทันทีเลย
เออ8,000ก็ถูกนะ
ถูกสิ iPhone น่ะ
เออ
แล้วมันจะเข้ากับ iPad ได้เลย
นั่นแหละ
วันก็ชั่งใจอยู่ปรากฏว่า
ไม่คิดถึงเราเลย
เออมันเลยไม่ถูกไม่อีกอย่างหนึ่งพี่ต้อไม่เคยใช้ iPhone เห็ดอย่างนั้นล่ะเธอยังไงล่ะ
ยังไงล่ะทำไม
สู้ไหมต้อ
ฮะ
สู้ไหม
ยังไงล่ะทำไมเธอไม่เก็บล่ะเนี่ย
ไม่เก็บฉันถ่ายคลิปไว้แล้วตรงนั้นน่ะ
เหรอ
นั่นแหละที่วันเดิน
อู้แม่เจ้า อย่างสวยเลยค่ะทุกคน มาดามบ้านนาบอกเอ้ามีแดดเหรอเนี่ยหรือว่าเสียงนี่เรา
งามมากนั่นแหละฉันถ่ายต้นคลิปไว้แล้วแล้วก็เดินข้ามไปเฉย
เออเจอเอาไว้ให้ฉันร้องไว้ใช่ไหม
แล้วก็เลยพอพี่ต้อว่าพี่ต้อจะมาวันก็เลยเอาไปดู พร้อมกันเลย
เอา
ได้คนละถังนะพี่ต้อเต็มถังหนึ่ง
เต็มถังแดงแล้ว <laughs> ไม่ก็เราต้อหยุมนะคะทุกคนต้อหยุม ต้องขออภัย FC นะคะที่ต้อหยุมนะคะเพราะว่า เรามาถึงมันก็4 โมงแล้วค่ะ4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดามบ้านนาก็จะออกบ้านไป เรียนแล้วค่ะ5:30มาดามเขาจะเรียน5:30นะคะ แล้วก็ มาเก็บเพลินๆมาคุยกันมาเจอกันแล้วก็มาคุยกันแล้วก็ ให้ FC ดูนะคะเพลินๆว่า เห็ด มันหลายนะคะทุกคนขามันเริ่มมีแต่ก็ไม่ทุกจุดนะคะบ่ทุกจุดค่ะ บางที่บางป่าออกเคยออกหลายๆมันก็บ่ออกหลายเนาะจ้ะ เออไม่ได้เข้าป่าเลย เสียเวลา ทำงานแกเอาเดียนทีสไง งานแกหาไม่ยากหรอกแกมีฝีมือ แก ทำงานแกเป็นคนทำงานละเอียดไง
ดูความ สว่างกว่าโลกแห่งความเป็นจริง
ไปหา ร้อยไหมหน้าอยู่แล้วหน้าเหี่ยวหน้ายานหมดแล้วเนี่ย พูดออกสื่อด้วยนะเนี่ยพูดออกสื่อ พูดออกสื่อสิ แป๊บหนึ่ง เนี่ยถ้ามีเพื่อนเข้าป่ามันเราก็เดินสบายใจเนาะ อืม เราไปฟินฟินแล้วก็เก็บใจเย็นๆแบบสบายใจอ่ะ
เดี๋ยวหน้าวันทำงานแค่วันจันทร์ค่ะแล้วก็หยุด2 วัน อังคารพุธ
อ้าววันก็เก็บรอพี่แล้วก็กลับมาพร้อมพี่ได้
ได้ได้
อยู่แถวเส้นแถบนั้นใช่ไหมแถบบ้านแถบโรงงานใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วก็กลับ
พี่ต้อ
เออ
ไปต่อยังไม่ได้ไปอีกเลยตั้งแต่วันนั้น
ไปเก็บเลยแล้วก็พี่เลิกงานก็ ออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็
ก็น้องโอ๊ตจะอยู่ในรถสักชั่วโมงไม่ได้เหรอ
เนี่ยเราก็เก็บไปแบบ ฟินฟิน มิน่านะบางคนเขาแบบว่าเขาใจเย็นๆเก็บเนาะ เขาก็ได้ภาพสวยทุกมุมใช่ไหม อู้ เออ เออ ไม่ใช่ว่ามีแดดหรอกเราไม่รู้สึกกลัวไงมันก็เลยแบบ มันไม่หวังเวงไง <laughs> โอ้มันไม่หวังเวง ตก มันไม่วังเวงก็ไม่มันไม่หวังเวง ดูดูเวลาด้วยว่าจะไปเรียนหนังสือน่ะ ใช่ เราก็ชอบวิ่งเข้าในป่า อ๋อ อืม พี่ก็ชอบจกเอาจกเอาในนั่น
จบทริปของเราแล้วค่ะ1 ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแหละเก็บจริงๆหลังพี่ต้อเลิกงาน
หนึ่งถึงหนึ่งครึ่งหรือว่าหนึ่ง
หนึ่ง
ประมาณหนึ่งเนาะ
เออ
ได้เห็ดเยอะเลยค่ะ
ดูเห็ดกันนะคะทุกคน นี่อันนี้ผลงานมาดามคือแอบเก็บก่อนแล้วนะคะเห็ดดำอันนี้ที่เก็บกับพี่ต้อค่ะและอันนี้คือผลงานพี่ต้อไม่แพ้กันแล้วไปชมคลิปนางนั่งตัดขาเห็ดแล้วก็เมาส์มอยกันต่อนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ วันกับพี่ต้อก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านอย่าลืมติดตามรับชมทั้งสองช่องทางต้อหล่าพาเพลินสวีเดนมาดามบ้านนาสวีเดน สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ